สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชัยละเพลิน Official ครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้ครับ
ก็ได้ติปหลายแต่ร้านก็ได้ติปหลายแต่
หายผู้ใดอ่ะ
ฮะ
ยายสวัสดีครับ
แม่เท่ากัน
สายหลามมาแบ่งกันแน่นี
เอาอันเพิ่นมาให้แม่ไปซื้อแป้งมันให้บอแป้งมันบ่พอ้บัดนี้การสิเงิน
่ โอ อ้าว สวัสดีครับปาด
สวัสดีพี่น้องช่างช่อง ไอ้การใช้ลำเพิ่นออฟฟิเชียล
เอาเขาเขาคือว่าตายว่าท่านตายบ่
คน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 
โอ้คนคนละคนเนาะ
โอ้ยปาไปทั่วไปเทียบ
ยายหายายหาครับพี่น้อง
สวัสดีพ่อ
ยายหา ทีมงานประถมบันเทิงศิลป์
นะ
อืม
มาตะพูดละเอามาตัว
เอา <laughs> ไปแม่พ่อใหญ่
ไปตัว มายามพ่อพี่น้อง
เออเอา
เมื่อนี้อั่นเพิ่นให้เกียรติมาเบิง
เออวันนี้
ทีมงานสาวหน่อยบอสโจหยุดงานให้มาเบิงปฐมพนะลำบ้านเดียวกัน
เออ มีแต่เราจะขึ้นเวทีน้ำเจ้าของเรา
อืมขึ้นไปก็ห้าจนเลยแหล้ว
เอาคือช่วงนึงคือจังเห็นอัน ช่อง YouTube มี
อยู่ใส่
YouTube บ่
โอ้มีครับมีครับ ฝากพี่ฝากน้องหน่อยเด้อ
ช่องหยังอ้าวฝากฝากเลยฝากเลย
ยายหาฟ้าสถาน Official
ยายหาฟ้าสถาน Official
อืมเฮ็ดไปงูงูปลาปลาไปใส่เลยพี่น้อง
สิได้เบิ่งความเคลื่อนไหวทางทีมงานประถม
ที่แรกว่าจะใส่ฟ้าซื่นย่านมักบังไฟคือพอ
ใครไหนแต่บ่มักบักไฟมักแนวอื่นเนาะ
อืมเออมาทางอื่น
มักหยังหูบ่
ว่าไงล่ะเออเออเออ
<laughs>
อะตายแน่นอนน้ำแน่ล่ะอืม
เออเออ เอาฝากยายหา
ครับ
เอาเอาหนาบหนาบมาเบิงหนามาเบิง
โอ้หน้าช่องติ
สิได้เห็นความเคลื่อนไหวของทีมงานปฐมบาสิเลนอยู่ไสวัดใดตั้งเวทีไป เนี่ย ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับยายหา
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
ยายหา ฟ้าสถาน Official ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์
ครับ ฝากให้เด้อ
กด Subscribe
ฝากพี่น้องทางสาวน้อยนี่ล่ะ
ตอนนี้จักจักคนติดตามจักพันจักอู้
หาหมื่นอยู่ครับ
ขั้นครบแสนคนติดตามเล่าเสียนมาไล่ผมหมื่นหนึ่งครับพี่น้อง
อ่า แม่นครับ
เข้าไปกดเลยพี่น้อง ครบ ครบหนึ่งแสนคนยายหาจะให้มารายการใช่หนึ่งหมื่นคะแนน
โอ้
ผมก็จะเอาไปทำบุญต่อ
แม่นครับ
เอา <laughs> ที่นี้บ่นี่
พี่หลี
เอาจับมือมา
คันได้แสน คันได้แสนหนึ่งอ่ะ
เอา
เอาคันได้แสนทรัพย์ดิให้หมื่นหนึ่งให้
เอา โอ้
พอการใช้ไปทำบุญ
แมนเอาพี่น้องซื้อบัตรเลยซื้อบัตรเลย
อืม ฮะ
ซื้อบัตร
บัตรแบบไหน
งานคอนเสิร์ต พอวันที่สองมีนา
โอ
คันค้รบ
ข้าวข้าวพี่ข้าวน้อง
คันครบก่อนวันที่สองมีนาครบแสนนี่เจ้าซื้อบัตรเลยหนึ่งร้อยใบหนึ่งหมื่นคะแนน
ซื้อบัตร หนึ่งร้อยใบหนึ่งหมื่นคะแนน
ขอบคุณครับ
โอ้ป้า
เขาไปกดเด้อพี่น้องเด้อสาธุทำบุญน้ำกัน
สาธุให้ให้ได้บุญได้บารมีวาสนา ให้ได้ห่วมบุญน้ำเพลินแน่ให้
สาธุ โทรมาบอกได้เด้อว่าอะไรจักจักหมื่นจักหมื่นแล้ว
โอ้ครับครับครับ
เอาพี่น้องครับ ฝากฝากพี่น้องไปกด แชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
เอาไปยังไม่จิ้มเชียวเนี่ย
อ่ะนี่ยังฮะ
ส้มปลาน้อยกินบ่
โอ้กินแล้วเนาะ
มา
กิน
มีแค่นี้ครับ
คิดว่าสิบ่ว่ามันบ่กินเด้
ของแสบ กินเมื่อแล้วเนาะ
ก็เลยถือมาเพีย
ขอบคุณ กิ๊กกิ๊กฝากไว้นะส้มปะน้อย
พากันย่างทำทางว่าไปไหน
ครับพี่น้องโอ้กำลังมวนครับพี่น้องครับ
โอ้นี่แม่ว่องนี่แม่ มาเล่นมือแดงนี่แม่เอาก็ อยู่ในวัดเด้
ตลก
พ่อคอยหลาย
ตลก อ่า สาวหน่อยก็ตลกปฐมเจอกันครับพี่น้องครับ
ลูกหมอเพิ่นครับ เป็นลูกเป็นลูกหมอเพิ่นแต่อยู่เสียงอีสาน
ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งอันมักมังไฟผู้หนึ่งมักอัน อัน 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 อัน
โอ้ยว่าคักว่าหลาย
ฮ่าแดกดักโอ้ย ไปเลยตลกนะปฐมกันนะเหมือนแรงอะพี่น้องเด้อพี่น้องพี่น้อง อ้าวดาราครับพี่น้อง ดาราครับ ดาราอะไรไม่อาบน้ำอาบท่าเลยไปหาอาบน้ำในเงาสิพาไปนั่งหนาห้านแล้วนี่แฮะ
เอ้ยเขากลางแล้วเหรอพ่อเขากลางแล้วเหรอ
ฮะ แล้วแล้วเกิดวันจันทร์แน่นอนเลยนี่
ไม่อย่างที่ว่าเลย
แขวคือเหลืองแต่ว่าไปอาบน้ำ
ครับ
สิพาไปจังหน่อยนี่ มีเงินค่าตั๋วไปบาทละสองร้อย
วันละสองร้อยเออนี่นี่นั่งเด็กนี่
ทำบุญสองร้อยไปเลย
ครับ
โอ้ย เปิดเพลงแน่นั่นมันกำลังจี้จี้จี้ปิดโหลดครับ ปิดโหลด ตามสบายเด้อมือนี่เด้อหยังล่ะ
เยี่ยง
โอ้ยขันเอิญห้าวหันได้เงินแล้ว เอิญซุ่มนี่บ่ได้เงินดอกน้าแป๋ว
ฮะ
ขันเอิญพอการลูกลูกการลูกการได้เงินแล้ว
เอิ้นพ่อใหญ่บ่ได้บ่
แล้วแต่
พ่อเปาพ่อเปาพ่อเปาเอิ้นพ่อการจักบาทก่อนเร็วๆเอิ้นพ่อการก่อนนี่พ่อการพ่อการครับ เอิ้นพ่อการครับก่อนพ่อการครับ
โอ้
เอ้
โอ้ยใจอ่อนเจ็บ
อลูกฉันเว่ามวนเด้อ
เอากูไปเอาเงินมาให้หลานก่อน
อ้าพ่อการครับแล้วเออ
เอาเอาเอิ้นเอิ้นพี่การก็ได้
เอิ้นพี่การก่อนลูกเอิ้นพี่การ
เอ
เอ้
อ
ออุ้ยว่าได้เบิ่งเบ้าหน้าเลย พี่การปะนะ
กินดีคือแม่มันแท้
สีเท่าเด้อสีเท่า สีเท่า
หัวหมอคือแม่เลย
พวดน่ะพวดน่ะน้ำก้นไปเอาพร้อมว้ายมาพี่มาพี่มาพี่ เดี๋ยวพี่การสิมาพี่ลูก เดี๋ยวพ่อการสิมา
บอสบอมาหันน้องมาแล้วหันหน้าไปเซลตีคิวเซล
เออ น้องน้องมาพี่ลูก
เล่นเหลี่ยมเยอะนะเองอะ
มาเด้อจ้าพี่น้องกันเปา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 บังบังบังพ่อการน้องลูก
เอิ้นไหมเอิ้นไหมเอิ้นพี่การไหม
เอิ้นเอิ้นพี่การไหม
ขอบคุณครับพี่การ
นี่
โอ้
ขอบคุณพ่อการใจค่ะโอ้
เก่ง เก่งกว่าพอไม่ได้หรอก
ขอบคุณค่ะพี่การ
ยืมหน่อย ยืมเนี่ย
ปันปัน
คือพอได้อ่ะ
ขอบคุณค่ะพี่การ
พูดไปหากินยาหนูเจ้า
อาจารย์
ร้องมาตรฐานพี่การ
สวมเต็มแล้ว ไปสูบสวมก่อน
ขอบคุณพ่อการชัยนะคะ
จ้า เอาให้ร้านสให้ร้านกินขนม
เจ้าว่าสิได้กินบ่ขนม
ท้อง
ไปก็พอใหญ่ร่มยางตั้งแต่ร้านแรกจนร้านสุดท้ายของเรียน
เอ้อ
พี่การชัยค่ะ
มึงน่ะเจอเลยมือแรกนั่น
พี่พ่อใจ
หัวสิเซิงมันแล้ว
มามาแม่
เซอ
ป้าดูสมพรปากเลย
เดี๋ยว
มันรอมาโดนแล้ว
เดี๋ยว เขาสิขาบมึงลงน้ำเลยแล้ว
แย่งว่า
เขาสิขาบมึงลงน้ำเลย เฮ้ยรวดหวังแล้ว
เบิดบางวันเบิดบางก็ค่ะกับรอด
เอาวันนี้วันพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ น้ำน้ำก็อาบแล้วละน้ำบ่ค่อยไหลเป็นไหล
เจ้าอาเจ้าเขาไปอาบนั่นตอนที่รถเขามาเราสายไฟเพิ่นขาด น้ำก็เลยบ่ไหล
อ๋อ ตอนนี้เด้
ตอนนี้ไหลปกติแล้วสวยแต่เจ้าผู้เดียว
แม่ ผู้ละนังอาบจอกจอกจอกอยู่บ่เป็นหยังดอกคนใครแน่
ไว้ผ่าอยู่ข้างลง อาคิด
อืมพูดล่ะ
เดี๋ยวขาอันนี้ลงก่อน
โอ้ได้รถคันใหญ่เถอะว่า
เอาแม่แม่กวดลงให้หนูนะ
บ่ท่านเห็นยายหวีอยู่เฮ้ย
มียากยากแขกแล้วหลาย
ได้กินบ่เนาะปลาสมกูมื้ออื่น
อันนี้ได้ปะ
แถวไปใต้ได้กินปลาสมบ่มื้ออื่น
จ้า ได้กินได้กินเอามาไปแล้ว
เออ อยากกินปลาสมนะทอดแซ่บๆนี่
เอามาแม่แม่มาเจ๊กพี่ยืมแน่ฮ้อนพักฮ้อน
พี่ยาวอาบน้ำหน่อยพี่ยาว โอ้อย่าหลงคารมแล้วเด้
ไม่ใช่ คุณครูว่าคุณครูเกษียณแล้วคุณครูจะไปเป็นลูกน้อง
อ๋อ
เออ อีกอีกหกปีเกษียณแล้วก็จะไปอยู่กับน้อง
ละแสงเอ้ย
ไปปีนี้ก็บักเจ้าเนาะ
ไปเบิ่งหมาล่ำบ่หมาแรง
ไปจ้ะ
อาบน้ำยัง
ยังไปจะไปตะเวนเทีย
บอถามว่าอาบน้ำไป
บออาบแล้วมื้อเช้านี่แรงตั้งแต่อาบ
อุ๊ย
นี่แหละจังหน่อยสิเอาหอบของมาอาบ
อ่ะพอกั้นคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม
บ้านผมอยู่ข้างวัด มีอย่างแสบๆมาฝากอ่ะมาพี่